สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมบอย Excavator นะฮะหรือว่าหกล้อจันทบุรีนะครับ คลิปนี้ผมพาพี่น้องชัน ชาว YouTube นะครับชาว YouTube นะครับ มารับชมงานยกร่องปลูกทุเรียนนะครับผม อยู่ภายในเก๋งเจ้าแคทสามสองศูนย์ Next Gen นะครับกับผมผู้บรรยายนะครับบอยนะฮะ หรือว่าหกล้อจันทบุรีนั่นเองนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับการสร้างสวนทุเรียนนะครับผมสร้างสวนทุเรียนนะฮะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ทีมงานเรานะฮะ ทีมงาน พร้อมให้บริการนะครับ ไม่ว่ารถขุดหรือว่ารถดำนะครับ ล่อง ล่องกลางนี่คือความห่างความห่างของร่องกลางนี่คือประมาณสี่เมตรนะครับ ท้องร่องคือเขาเรียกว่าท้องร่องเนาะเออท้องร่องนะครับ ท้องร่องสี่เมตร ร่องที่จะปลูกก็สี่เมตรนะครับก็เป็นแปดเมตรพอดีนะครับ ก็ถอยดินไปข้างหน้าด้วยนะพอดีข้างหน้ามันต่ำนะครับ เราต้องการให้น้ำมันไหลออกหลังด้านหลังนะครับ ก็เวลาขุด ท้องร่องก็เดินแนวก่อนนะฮะ มันจะมีหลักอยู่หัวท้ายนะครับแบ่งครึ่งแล้วก็เดินแนวให้ตรงนะครับ แล้วก็ขุดตามแนวแท็กตัวเองเดินนะครับ มันจะพอดีสี่เมตรนะครับ นี่นะครับผมเดินแนวเรียบร้อยนะฮะ เราเราเวลาเราถอยกลับเราก็ถอยกลับตาม แนวที่เราเดินมานะครับ ร่องตรงนี้นี่ความห่างนะครับต่อต้นนะครับผม ก็น่าจะปลูกประมาณแปดเมตรนะครับ ผมห่างแปดคูณแปดนะครับ อันนี้คือผมตั้งกล้องให้มองให้มองท่าการนั่งนะครับผมการนั่งแล้วก็การบังคับนะฮะ มันจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอ้ลืมเลยนะครับลืมลืมสอนวิธีการขับเลยนะพอดีมีน้องๆนะครับ น้องๆพิมพ์เข้ามาหลายคนเลยนะครับผมว่าตอนทำงานพี่บอยโยก control ให้ดูหน่อย ซ้ายซ้ายขวาไปหน้าไปหลังไปทางไหนมั่งนะฮะ ลืมเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะโยกให้ดูนะครับผมแล้วก็โยกเสร็จเราก็ทำงานกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันโยกไปไหนบ้างนะสำหรับน้องๆน้องๆพี่ๆหรืออยากอยากดูนะครับ อยากดูอาจจะมีคือว่าอาจจะชอบนะครับอาจจะชอบรถขุด แต่คือไม่มีโอกาสนะครับไม่มีโอกาสได้คุกคีแล้วก็สัมผัสนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดนะฮะถ่ายทอด เจตนารมณ์หรือว่า การชื่นชอบของ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ เขาเรียกว่า อย่างน้อยก็ได้ดูเนาะอย่างน้อยก็ได้รู้ <laughs> การทำงานเบื้องต้นนะครับอืมก็ยังดีกว่าไม่รู้เลยเนาะเนาะ สมัยก่อนก็ เราคิดถึงตัวเองสมัยก่อนตัวเองก็โอ้ตอนเด็กๆอยากขับนักอยากขึ้นไปนั่งเล่นบนรถขุดนัก แต่โอ้ย เขาไม่ให้ไปนั่งแล้วไม่มีโอกาสได้นั่งอ่ะนะฮะ คือสมัยนี้ผมคิดว่าบางคนอาจจะเหมือนกับผมตอนเด็กนั่นแหละ ซึ่งอยาก อยากขับรถขุดอยากขึ้นไปนั่งเล่นอะไรประมาณนี้นะ แต่ไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่า มันสายงานแบบนี้คือ มันมันมันค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยช่วงแรกๆนะครับช่วงที่เราเริ่มต้นอะไรเงี้ย สมัยก่อนเนี่ยเคยถามตัวเองว่า ตอนสมัยที่ขับรถแรกๆนะคือเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีเราอ่านเราอ่านงานไม่ออกนะเราขับได้อย่างเดียวอะ เราไม่สามารถที่จะอ่านงานออกแล้ว เราก็คิดอยู่ตลอดเวลานะ เอ๊ะเมื่อไรเราจะ เราจะเก่งเหมือนคนอื่นเขาเนาะเมื่อไรเราจะอ่านงานออกเนาะ คือคิดอยู่ตลอดเวลามันอ่านงานแบบไหนนะฮะ เมื่อไหร่เราจะเก่งคือเราคนเก่งเนี่ยคือ เขาก็ได้ไปอยู่งานที่มันสบายสบายงานที่เอ่อไม่ใช่สบายหรอกคืองานที่ เขาเรียกว่า เออ คือเขาเรียกว่าคือแบบ คือมีผู้สนใจอะไรประมาณเนี้ยนะคือ มีผู้สนใจมีผู้นับถือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นะฮะ สำหรับคนที่เป็นเก่งๆระดับอาจารย์เนี่ยเออ นะครับ ส่วนเราก็ไม่เก่งเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นอะไรที่มันด้อยมากเป็นปมด้อยคือแบบ ไม่ค่อยเป็นที่ต้องการของคนอื่นอะไรเงี้ยนะคือแม้แต่พูดด้วยเขาก็อยากจะพูดด้วยอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเราไม่เก่งเนาะเราไม่สามารถที่จะเออ อธิบายงานอธิบายเอ่อเขาเรียกว่าวางแผน วางแผนล่วงหน้านะครับ ให้ทางเจ้าของที่หรือว่าทางบริษัทได้ ได้รับรู้นะครับซึ่งเราไม่มีประสบการณ์นะเราก็ไม่สามารถที่จะอธิบาย เป็นงานเป็นการให้เขาฟังได้นะฮะ ก็เห็นระดับอาจารย์อาจารย์เขาเก่งๆเราก็ได้แต่ใฝ่ฝันว่าเออ เมื่อไหร่เราจะเก่งเหมือนเขาเนาะเมื่อไหร่เราจะอ่านงานออกเหมือนเขานะครับ นี่นะฮะ ถ้ามันผ่านจุดจุดนั้นมาได้มันก็สบายนะครับ จุดที่ลำบากคือจุดที่เริ่มต้นนะครับผม ถ้าเรามีความอดทนเนี่ยต่อสู้นะฮะมันก็ผ่านได้อยู่แล้วนะครับ ก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทั้งตราดอีกครั้งนะครับผม นะฮะ ก็สำหรับสระก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปตอนสรุปตอนสรุปงานให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวแต่งก่อนแต่งแต่งขอบแต่งอะไรเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวไปถ่ายตอนจบให้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับหรือว่าคลิปต่อๆไปนะครับจะถ่ายชมยันจบนะครับยันเสร็จงานนะฮะ ก็อยู่กันสองคันเนาะสองค่ายนะครับโกเบโก้กับแคทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะฮะเพจหกล้อจันทบุรีนะครับผมหรือว่า Boy Excavator นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ